สวัสดีครับ ท่านอาจารย์และท่านนักศึกษาที่รักทั้งหลาย วันนี้เป็นวันดี เป็นวันที่พวกเรามีความสุข พวกเราที่มาร่วมประชุมพบปะกันในวันนี้ เพื่อแสดงถึงประเพณีวัฒนธรรมอันดีงามที่เจริญเติบโตก้าวหน้ามานับเป็นเวลาร้อยๆปีในประเทศจีน พิธีไหว้พระจันทร์เป็นพิธีการที่คนไทยเองก็มีความรู้ความเข้าใจแล้วก็มีความศรัทธาร่วมฉลองการไหว้พระจันทร์กับพี่น้องชาวจีนมาโดยตลอด แต่ที่มหาวิทยาลัยเกริกของเราไม่ว่าจะเป็นมหาวิทยาลัยเกริกที่ประเทศไทย หรือเพื่อนครูบาอาจารย์ไทยจีนที่ทำงานให้กับมหาวิทยาลัยเกริกอยู่ในประเทศจีน ต่างก็มีความสุข มีความสนุก แล้วก็มีความอิ่มหนำสำราญที่ได้เลี้ยงดูเฉลิมฉลองกัน ที่มหาวิทยาลัยเกริกมีนักศึกษาจีนร่วมกับนักศึกษาไทย ได้จัดการแสดงทั้งดนตรี ทั้งการร้องรำทำเพลง แล้วก็การแสดงศิลปวัฒนธรรมต่างๆอย่างสนุก และมีความสุขร่วมกัน ผมชื่นชมแล้วก็ยินดีกับการจัดงานเฉลิมฉลองในครั้งนี้ ผมภูมิใจที่ได้เห็นนักศึกษาและครูบาอาจารย์ทั้งไทยทั้งจีนได้แสดงถึงความรักความสามัคคี และก็ร่วมจิตร่วมใจกันในการที่จะเฉลิมฉลองให้วันไหว้พระจันทร์มีความหมายมีความสำคัญ แล้วก็นำมาซึ่งความสุข ความสำเร็จ ความเจริญก้าวหน้าของชีวิตด้วย ผมขอถือโอกาสนี้ขอบคุณท่านอาจารย์และนักศึกษาทั้งหลายที่ช่วยกันจัดงานเฉลิมฉลองให้เกิดความดีงามและประทับใจ ผมขออวยพรให้ทุกคนมีความสุข มีความเจริญ มีความก้าวหน้า และเจริญเติบโตทางสังคม ทางเศรษฐกิจ เป็นประโยชน์ต่อบ้านเมือง และประชาชนมากยิ่งยิ่งขึ้นและตลอดไป ขอขอบคุณครับ